กล้อง
เลื่อนด้วยนะครับ เจ้าหน้าที่คนขับนะครับ
กล้องนะจับ
เพราะท่านจอดไว้ก็ ต้องเลื่อนนะครับ ขอความกรุณาท่านมาเลื่อนรถคันนี้ด้วยนะครับ พี่น้องประชาชนที่อยู่บนรถข้างหลังนะครับถ้าสะดวกจะเดินเท้ามานะครับให้เดินเท้าข้างหลังนั่งรถขยายเสียงมานะครับ ค่อยๆขยับมานะครับ อย่าได้ขวางรถนะครับ ให้รถเราขยับขึ้นไปหน่อยครับพี่น้อง นะครับ ครับกราบเรียนท่านเจ้าที่ทุกลำดับนะครับ
ไปได้แล้วเว้ย
ข้างหน้าอย่าเพิ่งเคลื่อนไปนะครับรถสองแถวนะครับอย่าเพิ่งเคลื่อนไปนะครับ
รถสองแถวรอก่อนนะครับ
ให้อยู่ตรงนั้นก่อนนะครับแนวสูงๆตรงนั้นพอนะครับพอแล้วครับพอแล้วครับตรงนั้นก่อนครับ ตรงนั้นก่อนนะครับอย่าเพิ่งขยับไปนะครับให้ฟังเสียงประชาสัมพันธ์นะครับอย่าเพิ่งขยับไปนะครับ ให้รออยู่จุดตรงนั้นก่อนนะครับ
รถเครื่องเสียงคันนี้เดินไปข้างหน้าเลยครับเดินไปข้างหน้าเพราะว่า
เครื่องเสียงเดินไปเลยครับ
เดินไปเลยครับ ตอนนี้มวลชนข้างหน้าเหนื่อยแล้วนะครับ มวลชนที่ตามมาข้างหลังได้ยินไหมครับ ถ้าได้ยินนะครับมีรถตำรวจ215กว่า
นะครับ ขอบคุณเจ้าที่ตำรวจนะครับ ขอบคุณนะครับที่ท่านได้เดิน
น้อง
อย่าเพิ่งขยับไปอย่าเพิ่งขยับไป
พี่น้องยืนจุดเดิมยืนจุดเดิม
ยืนอยู่ที่เดิมครับ ปล่อยให้เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นผู้รับผิดชอบตรงนั้นนะครับ
อยู่จุดเดิมอยู่จุดเดิมนะครับอย่าเคลื่อนเข้าไป
พี่น้องไม่ต้องไปขว้างอะไรตอบโต้ครับ อยู่กับที่ครับอยู่กับที่
เราเป็นพระเอกแล้วนะครับเราเป็นพระเอกแล้วเรามาทวงแผ่นดินนะครับ
พี่น้องครับพี่น้องครับ พี่น้องเอ้ย พี่วีระบอกว่าเราให้อยู่ในความสงบอย่าตอบโต้ ทั้งหมดนี้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะต้องรักษาชีวิตของประชาชน ที่จะไปเอาดินแดนของเราคืนจัดการพี่น้อง พี่น้อง พี่น้องครับ
พี่น้องครับ
พี่น้องครับปล่อยเป็นหน้าที่ตำรวจนะครับปล่อยเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจพี่น้องอย่าเข้าไป
ครับ อย่าเข้าไป
พี่น้องประชาชนอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
พี่น้อง
ทั้งสองฝั่งอย่าเข้าไปใกล้ให้เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการ
อย่าตกหลุมเจ้าหน้าที่ พี่น้อง
พี่น้องให้ถอยกลับออกมา
อย่าตกหลุมเจ้าหน้าที่
พี่น้องให้ถอยกำลังกลับมาพี่น้องให้อยู่ในความสงบ ปล่อยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นผู้ดำเนินการ
ออกมาออกมาให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจัดการ ใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับ อยากเรียนพี่น้องที่อยู่ในวัดด้วยนะครับ วันนี้ เรามาทำหน้าที่ที่จะทวงแผ่นดินคืนแทนจากพวกท่าน เรามาอย่างสงบ นะครับเรามาอย่างสงบ เราเป็นคนไทยด้วยกันนะครับ พี่น้องฝ่ายพันธมิตรไม่ต้องตอบโต้ ไม่ต้องตอบโต้นะครับ และพี่น้องที่กำลังขว้างสิ่งของอยู่ โปรดฟังหน่อยนะครับ เราเองมาโดยสงบนะครับ มาโดยสงบเรามาทวงคืนแผ่นดิน เจ้าหน้าที่ตำรวจครับทำหน้าที่ด้วยนะครับ เจ้าหน้าที่ครับเพราะว่าภาพนี้จะออกไปทั่วโลก เจ้าหน้าที่ครับตอนนี้กำลังถ่ายทอดสดถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ ท่านนั่นแหละจะมีปัญหา ตำรวจจะต้องเข้าไปควบคุมพวกเราอย่าตอบโต้พวกเราไม่ต้องตอบโต้เรามาอย่างสงบ
พี่น้องพี่น้องพี่น้องครับ ฟังเสียงประชาสัมพันธ์นะครับอย่าพาไปตอบโต้นะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจอย่าปล่อยให้พี่น้องประชาชนฝั่งที่อยู่หลังกำแพงได้ขว้างปาสิ่งของท่านยืนดูได้ยังไง ท่านต้องป้องกันให้พี่น้องประชาชนไม่มีความแตกแยกกัน พี่น้องประชาชนที่อยู่ข้างหลังกำแพงท่านปล่อยให้ขว้างสิ่งของมาได้ยังไง ท่านเดินอย่างช้าๆได้ยังไงพี่น้องสื่อท่านถ่ายไปเลย ท่านต้องปฏิบัติหน้าที่ อย่าปล่อยให้พี่น้องประชาชนขว้างปาสิ่งของเข้ามา พี่น้องของเรานะครับ ให้อยู่บนถนนนะครับให้เจ้าหน้าที่เขาจัดการกับคนที่อยู่ในกำแพงบริเวณกำแพง ท่านปล่อยให้พี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณกำแพงบริเวณวัดนั้น ขว้างปาสิ่งของได้อย่างไร ท่านเดินกันเฉยเลย ไม่ใช่ไปไล่ควาย คือการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ท่านต้องดูแลให้ดีนะครับ ท่านต้องรีบเร่งทำป้องกันอันตรายนะครับ ต้องทำตามที่ท่านซ้อมมานะครับ อย่าให้เกิดการปะทะกันนะครับท่านเจ้าหน้าที่
การของเรานะครับขอให้อยู่บนถนนนะครับอย่าลงไปตอบโต้โดยเด็ดขาดนะครับ การทุกคนนะครับให้อยู่บนถนนนะครับ ห้ามตอบโต้โดยเด็ดขาดนะครับ ฟังเสียงเวทีนะครับ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจกับทหารนะครับ ถ้าท่านปล่อยให้
ผู้คนป้องปาสิ่งของยิงหนังสติ๊กอะไรเข้ามาก็แล้วแต่ทำอยู่แบบนี้ ภาพจะแพร่ไปทั่วโลกเลยครับ เพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะครับที่จะต้องดูแลพวกเรา เจ้าหน้าที่จะต้องดูแลพวกเราใช่ไหมพ่อแม่พี่น้อง เจ้าหน้าที่จะต้องดูแลพวกเราใช่ไหมพ่อแม่พี่น้อง นะครับ เรามาดี เราไม่ได้คิดจะมาตอบโต้ เรามาโดยสงบสันติและอหิงสา ขอให้เจ้าหน้าที่การของเราอยู่ในความสงบนะครับ ใครอยู่ใกล้รถข้างหน้าบอกให้เขาพูดที่สุภาพ ใครอยู่ข้างหน้าให้ ไปฝั่งนู้น ไปฝั่งนู้นแล้ว
ตำรวจตัวลัด
ครับพี่น้องครับ อยู่ในแนวนะครับ พยายามป้องกันพี่น้องของเรานะครับอย่ากระทบกระทั่งอย่าปะทะนะครับปล่อยให้เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ เพราะตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังจะเคลียร์พื้นที่ที่มีการกระทบกระทั่งกันนะครับให้ท่าน ได้อยู่บริเวณแนวดูด้วยครับ
ขอฝากเสียงตามสั่งเลยนะคะ วิธีสันติภาพนะคะดูแลพวกกาพันธมิตรด้วยนะคะอย่าปล่อยให้มาตาม ของแม่ทัพของนะคะถ้า ทัพเราฆ่าจริงด้วย
ฟังรถเวทีเท่านั้น
เข้าถนนเลยครับเข้าถนนเลย
แม่ทัพ
เข้าถนนเลยครับปิดถนนเลยปิดถนนเลยปิดถนนเลยครับ
เรา
ออก
มาครับพี่น้องครับออกมา
ความสงบ
ปิดถนนเลย
วันนี้เราสู้ครับ
ปิดถนนเลย
มาทำไม
วันนี้ตำบลเสาธงชัยสู้อย่างเดียวเลยนะคะวันนี้
ปิดถนนเลยครับ ปิดเลย กูมึงเรียนหมื่นกูก็หมื่นเดียวเหมือนกัน นะปิดเลย
อย่าถืออาวุธครับพี่น้องอย่าถืออาวุธ
พันธมิตรหาความสงบจากสร้างความ
กูจะให้มึงไม่ได้ไปวันนี้
ให้เลยนะคะ
กูจะให้มึงไม่ได้ไป ปิดถนน
ไม่ต้องดันเข้าไปนะครับ
แม่ทัพเราทุกคนนะคะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆแล้วตั้งแถวเหมือนเดิม ทุกคนเข้มแข็ง ตั้งแถวประสานมือ ตั้งแถวประสานมือการทุกคน
พี่น้องวางอาวุธครับ วางอาวุธแล้วขึ้นมาบนถนน
นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ข้างหลังนะครับ
โอเคครับตั้งแถวครับ
นะครับขวางอยู่ ช่วยไปขยับเข้าอีกนิดเดียวนะครับ256นะครับเชิญนะครับเชิญนะครับ241ก่อน ขยับนิดเดียวนะครับขยับนิดเดียว